โอเคครับ มาตอนนี้น้องก็จะพาเฉลยข้อเริ่มต่อไปคือ สองร้อยแปดสิบ นะครับ เริ่มที่ สองร้อยแปดสิบ สารละลายยูเรียตัวนี้เข้มข้น สอง โมลต่อ หนึ่ง ลูกบาศก์เดซิเมตร มีความหนาแน่นเท่ากับเท่านี้จงหาความเข้มข้นในหน่วยโมลแล้วใช้สูตรออกเลยครับ ข้อนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ อ่าโอเค D สูตรก็คือ D เท่ากับ D เท่ากับโมลาร์คูณด้วยมวลโมเลกุลส่วนพัน บวกด้วย หนึ่ง ส่วนโมลแล้วนะครับ ข้อนี้ก็คือความหนาแน่นที่เขาให้มาคือเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์สาม เท่ากับโมลแล้วเท่ากับ สอง มวลโมเลกุลของตัวนี้คือเท่ากับ หา เอ็น เอช สอง ห้อยสอง ซี โอ เอ็น เอช สอง ห้อยสอง ซี โอ N คือ สิบสี่ บวก สอง คูณ สอง บวก สิบสอง บวก สิบหก สิบหก คูณ สอง เป็น สามสิบสอง บวกกับ ยี่สิบแปด กลายเป็น หกสิบ หกสิบ ส่วนพัน บวกด้วย หนึ่ง ส่วนโมลแล้ว นะครับ อ่ะ ข้อนี้แจกเข้า แจกเข้าเลยดีกว่านะ จะได้ดูง่าย อ่ะ ตอนนี้ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนพัน เท่ากับบวกด้วย สอง ส่วน m โมลแล้ว เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์สาม อันนี้ย้ายไป หนึ่งจุดศูนย์สาม แปลงคูแปลงให้กลายเป็นส่วนพันแล้วกัน หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ส่วนพัน ลบด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนพัน เท่ากับ สอง ส่วนโมลแล้ว ลบกันก็จะเหลือเท่ากับ เก้าร้อยสิบ ส่วนพัน เท่ากับ สอง โมลแล้ว ตึ๊ดตึ๊ดตัดเหลือ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบห้า โมลแล้วก็เท่ากับ อันนี้คูณขึ้น อันนี้คูณไปนะครับ โมลแล้วเท่ากับ หนึ่งพัน หารด้วย สี่ร้อยห้าสิบห้า คำตอบอยู่ที่ประมาณ สอง กว่าๆ สองเท่าไหร่ แม้ม สองกว่าๆไม่ลงสักอันเลยนะ สองเท่าไหร่ตั้งสิครับ หนึ่งพัน หารด้วย สี่ห้าห้า สอง สองห้าสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สองห้าสิบ ใส่หนึ่งทดหนึ่ง สอง เก้า เหลืออยู่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ อารมณ์ประมาณ สองจุดเกือบหนึ่ง สองเกือบ สองเกือบสองอ่ะ สองเกือบสองเนาะ สองเกือบสอง สองจุดกว่าๆเกือบสองนะ ตอบ สองจุดหนึ่งเก้า ต่อไปข้อ สองแปดศูนย์ ถ้าต้องการเตรียมน้ำเชื่อมที่มีความเข้มข้น ศูนย์จุดห้า โมลต่อกิโลกรัม อันนี้คือโมลแล้ว จำนวน หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม อยากทราบว่าต้องใช้ ต้องใช้น้ำตาลกี่กรัมนะครับ ข้อนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะหรือปะ ก็คือมันมีอยู่ ศูนย์จุดสองห้า โมล ในตัวถูก ใน อันนี้เขาไม่ได้บอกว่าเป็นโมลแล้วปะ ในสารละลายหนึ่ง หนึ่งกิโลก็ได้ หนึ่งกิโล แต่เราต้องการ หนึ่งจุดห้า กิโล เราก็ต้องเทียบเท่ากับ หนึ่งจุดห้า คูณตัวนี้ หนึ่งจุดห้า คูณ ศูนย์จุดสองห้า แปลงเป็นเศษส่วนให้ดูน่ารัก หนึ่งจุดห้า คือ สามส่วนสอง สามส่วนสอง คูณด้วย หนึ่งส่วนสี่ ตัดไปได้อีกแล้ว ก็เท่ากับ สามส่วน อ่ะ ทำไม่ได้ อ่ะ ทีนี้ก็ไปเทียบตัวเนี้ย หนึ่งโมลเท่ากับเท่าไหร่ สี่สิบสอง เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บวกด้วย ยี่สิบสอง บวกด้วย สิบหก เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บวกกันได้เท่ากับ สามร้อยยี่สิบ ได้ทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสอง สามร้อยสี่สิบสอง คือ หนึ่งโมล แต่ถ้าเราต้องการอยู่ที่ สามส่วนหก สามส่วนแปด โมล จะมีกี่กรัม ก็ สามส่วนแปด คูณ สามร้อยสี่สิบสอง ทด สามส่วนแปด คูณ สามร้อยสี่สิบสอง ตัดตัดเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหลือ สี่ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คูณ สาม เจ็ดสามยี่ สามหนึ่งเป็นสาม เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ใส่ตัวสอง สามหนึ่งเป็นสามเป็นห้า ห้าหนึ่งสามหารสี่ สี่หนึ่งสี่ สี่หนึ่งสี่ เหลือหนึ่งหนึ่ง สี่สองแปด อ้าว ทำไมไม่ตรง ทำอะไรผิด รวมเลขผิดเหรอ สามร้อยสี่สิบสองก็ถูกนะ ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสองห้า ก็หนึ่งส่วนสี่ ถ้าต้องการ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า คือ สามจุดสอง อ้าว คูณอะไรผิดก็ไม่ผิดสักอันนะ คูณสามส่วนแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คูณสาม หารสี่ คิดไม่ผิดเลย กดเครื่องคิดเลขเหรอ อืม ไม่หรอก ในตัวเนี้ยครูเข้าใจผิดเองนะครับ เข้าใจผิดว่าคือมี ศูนย์จุดสองห้า โมลต่อกิโลกรัมเนี่ย คำว่าต่อกิโลกรัมในที่เนี้ยเขาจะสื่อถึงให้เป็นโมลแล้ว ดังนั้นในสิ่งที่เราเรียนในตอนเนี้ย ในตอนนี้นะ มันถ้าเขาให้มาเป็นความเข้มข้น โมลต่อกิโลกรัมตัวเนี้ย เราต้องตีความหมายให้กลายเป็นโมลแล้วทั้งหมด ความหมายของโมลแล้วก็คือ มาตีความหมายให้ โมลแล้วก็คือ โมลแล้ว โมลแล้วก็คือมีตัวถูกเท่าไหร่ ตัวถูกเท่าไหร่ ในตัวทำหนึ่งกิโล โดยข้อนี้เขาบอกว่ามีตัวถูกเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า โมล ในตัวทำหนึ่งกิโล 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 หรือ หนึ่งพัน กรัม ศูนย์จุดสองห้า โมลก็เทียบ หนึ่ง โมลเท่ากับ สามร้อยสี่สิบสอง ศูนย์จุดสองห้า โมลก็เท่ากับ แปดสิบห้าจุดห้า กรัม คือต้องมีเท่านี้ แปดสิบห้าจุดห้า กรัม ทีนี้ แปดสิบห้าจุดห้า กรัมตัวเนี้ย มันก็จะทำให้ตัวตัวใหม่ความหมายใหม่ก็คือถ้าเปลี่ยนความหมายเป็นโมลเป็นกรัมเนาะ ความหมายใหม่ก็คือจะมีตัวถูก เท่ากับ แปดสิบห้าจุดห้า กรัม จะมีของน้ำ น้ำคือตัวทำเนี่ยอยู่เท่ากับ หนึ่งพัน กรัม ดังนั้นสารละลายรวมก็จะมีเท่ากับ หนึ่งศูนย์แปดห้าจุดห้า กรัม ถ้า หนึ่งศูนย์แปดห้าจุดห้า กรัม เราต้องการให้สารละลายเนี่ยมีปริมาตรรวมจำนวน หนึ่งจุดห้า กรัม มีปริมาณรวม หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ดังนั้นเราต้องแปลงรูปตัวนี้ให้กลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ข้างในจะเป็นสัดส่วนใหม่ จะเป็นเท่าไหร่ ก็เทียบ ถ้ามี ก็เทียบ ถ้าเป็น หนึ่งพันห้าร้อย มันจะขึ้นมาเท่าไหร่ เราก็เทียบ ถ้า แปดสิบห้าจุดห้า คือเท่านี้ ถ้า หนึ่งพันห้าร้อย จะเป็นเท่าไหร่ ก็ หนึ่งพันห้าร้อย ไปคูณ แปดสิบห้าจุดห้า แล้วก็หารด้วยตัวนี้ ก็ได้คำตอบมาเป็น หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหนึ่งห้า ดังนั้นข้อนี้มันขึ้นอยู่กับการว่าการตีความหมายโมเลล ซึ่งเด็กๆจะต้องให้ความหมายแล้วก็ตีความหมายโมเลลให้ออกว่าโมเลลคืออะไร โมเลลคือมวลตัวถูกอยู่ในของตัวทำหนึ่งกิโล นั่นคือความหมายของมัน และเด็กๆก็ต้องมาเทียบว่าอันนี้คือสารละลายรวม โจทย์เขาต้องการถามหาว่าสารละลายรวมถ้าเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ล่ะ จะมีตัวถูกมันอยู่เท่าไหร่กันนะ นะครับ ประมาณนี้เลย ข้อ สองแปดสอง สารละลาย เอช สอง เอส โอ สี่ เข้มข้นเปอร์เซ็นต์เท่านี้มีความหนาแน่นเท่านี้ จงหาเศษส่วนโมลและโมลาริตี้ โมลาริตี้ก็คือโมลเอ้ยโมลา โมลาริตี้ก็หาได้จากเท่ากับ สิบ คูณเปอร์เซ็นต์คือ แปดจุดหก หารด้วย หนึ่งจุดหนึ่งแปด หารด้วยมวลโมเลกุลของมันตัวนี้คือ เก้าสิบแปด เก้าสิบแปด ตัวนี้ถ้าเราลองคูณข้างบนก็กลายเป็น แปดสิบหก คูณ หนึ่งจุดหนึ่งแปด หารด้วย เก้าสิบแปด ไงคำตอบใกล้เคียงกับ หนึ่ง แน่นอนไม่ขึ้นถึงสอง ไม่ขึ้นถึงสอง ไม่ขึ้นถึงสอง ไม่ขึ้นถึงสองได้เท่าไหร่เนี่ย แปดสิบหก คูณ หนึ่งจุดหนึ่งแปด หารด้วย เก้าสิบแปด แปดสิบหกคูณหนึ่งจุดหนึ่งแปดเท่ากับหารด้วยเก้าสิบแปด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสามห้า ศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ สามห้า ก็จะตอบได้คือข้อนี้ทันที ส่วนเศษส่วนมวลมันจะหาได้จาก เศษส่วนมวลหาได้จาก หนึ่ง เอ่อ ความเข้มข้นโมลาร์ใช่ไหม โมลาร์มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์สามห้า หรือ หนึ่งจุดศูนย์สี่ โมลต่อสารละลายรวม หนึ่ง ลูกบาศก์เดซิเมตร โดยสารละลายรวม หนึ่ง ลูกบาศก์เดซิเมตรเนี่ยก็คือ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร มีความหนาแน่นเท่ากับ มีความหนาแน่นเท่ากับ คิดต่อน้ำหนักดีกว่า คิดง่ายกว่า ไม่ต้องไปคิดเทียบอย่างนี้ดีกว่า คิดต่อน้ำหนักก็คือ มี เอช สอง เอส โอ สี่ เนี่ย แปดจุดหก กรัม ในสรลรวม หนึ่งร้อย กรัม ดังนั้นในสรลเนี่ย แปดจุดหก กรัมเนี่ยคิดเป็นกี่โมล อ่า ไปคิดเป็นโมลออกมาก่อน แล้วก็ไอ้หนึ่งร้อย กรัมเนี่ย มันถูกแบ่งออกเป็นสองอัน ก็คือเป็นของ เอช สอง เอส โอ สี่ แล้วก็เป็นของน้ำ เอช สอง เอส โอ สี่ นี้คือ แปดจุดหก กรัม แล้วก็น้ำก็จะเป็น เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ กรัม โดย แปดจุดหก กรัมเนี่ยมันแบ่งออกเป็นกี่โมล ก็คือมันได้กี่โมลหารด้วย เก้าสิบแปด ส่วนน้ำหารด้วย สิบแปด ถูกไหม เวลาเทียบ ก็คือ หนึ่ง โมลเท่ากับ เก้าสิบแปด นะฮะ แปดจุดหก โมล แปดจุดหก กรัมเท่ากับกี่โมล แล้วก็น้ำคือ หนึ่ง โมล หนึ่ง โมลเท่ากับ สิบแปด กรัม แล้วก็ถ้า เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ กรัมจะเป็นกี่โมล ข้อนี้ก็กดเครื่องคิดเลข แปดจุดหก หาร เก้าสิบแปด แปดจุดหก หาร เก้าสิบแปด ได้กับ ศูนย์จุดศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดห้า ศูนย์จุดศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดห้า แล้วก็ของน้ำก็มีค่าเท่ากับ ของน้ำก็มีค่าเท่ากับ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ หารด้วย สิบแปด ห้าจุดศูนย์เจ็ดเจ็ด ห้าจุดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ด โมล อ่ะ ทีนี้อันนี้คือโมลของน้ำ ทีนี้เราก็จะมาคิดงี้ เศษส่วนโมลจะเท่ากับ เศษส่วนโมลจะเท่ากับ โมลสนใจ ส่วนด้วยโมลรวม ในโจทย์ข้อนี้เขาสนใจของ H ตัวนี้ ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปดเจ็ดเจ็ด ห้า หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดห้า บวกด้วย ห้าจุดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ ประมาณนี้ ห้าจุดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็คือ ห้าจุดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ด อ่ะ บวกด้วยจุดศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดห้า ศูนย์ อ้าว บวกไม่ใช่คูณ ห้าจุดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ด บวก จุดศูนย์ แปดเจ็ดเจ็ดห้า ได้เท่านี้ถูกไหมครับ ได้ ห้าจุดหนึ่งหกห้าห้า หารด้วย ห้าจุดหนึ่ง หกห้าห้า ก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก เก้า หรือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ ไม่มีหน่วยนะครับ ถ้าเศษส่วนโมลคือไม่มีหน่วย ก็จะได้ตรงกับข้อที่หนึ่ง ดังนั้นเศษส่วนโมลก็คือ โมลที่เราสนใจหารด้วยมวลรวมทั้งหมดนะครับ นี่คือวิธีการหาเศษส่วนโมล ส่วนข้อ สองแปดสาม ลองฝึกคิด สองแปดสาม ตัวนี้ครับ แก๊สชนิดหนึ่งมีไอน้ำปนอยู่ด้วย มีความดันบรรยากาศเป็น x เมื่อทำให้แห้ง ทำให้แห้งคือน้ำหายไปแล้วอะ อุณหภูมิคงที่ความดันเป็น y จงหาเศษส่วนโมลของ น้ำในแก๊สตั้งต้นนั้นมีค่าเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้มันจะต้องเรียนในเรื่องของ กฎของแก๊สก่อน ซึ่งกฎของแก๊สก็จะมี พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที โผล่เข้ามา แต่ถ้าลองแบบทำแบบไม่มี พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ดูสิ ทำแบบง่ายๆของเราเลยเผื่อออกนะครับ การทำแบบง่ายๆ ทำ ทำเหมือนวาดรูปรู้ ถ้าเจอโจทย์ในลักษณะยากๆเราก็วาดรูปเลย แก๊สชนิดหนึ่ง แก๊สชนิดหนึ่ง มันมีแก๊ส X แล้วก็มีน้ำอยู่ ถูกไหมครับ แล้วก็มีความดัน ความดันรวมตัวเนี้ย ความดันรวม คือมีปริมาตรเดิมนะ ปริมาตรเดิม ความดันรวม P รวมเท่ากับ พี เอ็กซ์ บวก P น้ำ คือมีสองอย่างในนั้น อ่ะ ถูกไหม ซึ่งความดันรวมในที่นี้เขาให้มาเป็น x นะครับ ถ้ามา x คือบวกกันแล้วได้ x ไหม ประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเอาไปทำให้แห้ง คือปริมาตรเดิมทำให้แห้ง ข้างในก็จะเหลือแค่ x ปริมาตรเดิมนะ ข้างในก็จะเหลือแค่ x ดังนั้นความดันรวมก็จะเป็นความดันของ x อย่างเดียว ซึ่งความดันของ x มีค่าเท่ากับ y ดังนั้นความดันบรรยากาศ ความดันน้ำ ความดันน้ำคือของน้ำตัวเนี้ย ก็จะเท่ากับ P น้ำ เท่ากับ x ลบ พี เอ็กซ์ ซึ่ง พี เอ็กซ์ ก็คือตัว y ของเรา x ลบ y อันนี้คือความดันของน้ำ ทีนี้ถ้าปริมาตรคงเดิม ถ้าปริมาตรคงเดิม มวลน้ำ พูดผิด มวลของน้ำมันแปรผันตรงกับ แปรผันตรงกับ ความดันของน้ำจากสูตร พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ซึ่ง P กับ N เนี่ยมันแปรผันตรงกัน ถ้าปริมาตรคงที่ ถ้าปริมาตรคงที่นะครับ ถ้าปริมาตรคงที่ และทีนี้ในกรณีนี้ครูก็เลยตีความหมายให้ P กลายเป็นโมลเลยนะครับ P กลายเป็นโมลก็จะกลายเป็น เราสนใจคือโจทย์ข้อนี้คือสนใจของเศษส่วนโมลของน้ำ ดังนั้นเศษส่วนโมลก็คือโมลของน้ำ โมลของน้ำหารด้วยโมลรวม มวลของน้ำหารด้วยมวลรวม โดยมวลของน้ำของเราก็คือหามาได้คือ x ลบ y มวลรวมของเราก็คือ p ของน้ำบวกด้วย p ของ x ก็เท่ากับ x ตัวเดียวนะครับ ตอนนี้ข้อนี้ก็เลยตอบ x ลบ y ส่วน x นะครับ ข้อนี้มันต้องใช้ความรู้ความรู้ของเรื่องของแก๊สมาด้วยนะ ซึ่งตอนนี้มันจะต้องแบบเรียนเรื่องแก๊สมาให้แม่นก่อนนะครับ ให้แม่นจริงๆเลยนะ เราถึงจะสามารถทำข้อนี้ได้นะครับ เนาะ ถ้าทำข้อนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าทำได้พอลางๆให้จด short note ไว้ก่อนนะครับ พอถึงเรื่องแก๊สเราจะค่อยมาอ๋อกันทีหลังนะครับ อ่า ตอนนี้ขอเฉลยข้อสองแปดสี่อีกตอนนึงแล้ว เอ้ย อีกข้อหนึ่งแล้วกัน สารละลายอะซิโตนตัวนี้ในเอทานอลนะครับ คือมีสารตัวนี้กับเอทานอล มีเศษส่วนมวลของอะซิโตนเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ดังนั้นเศษส่วนมวลของเอทานอลเท่ากับ ศูนย์จุดแปด เพราะว่าเศษส่วนมวลรวมกันแล้วจะต้องได้หนึ่งพอดีเป๊ะๆนะครับ เขาอยากรู้ว่ามีอะซิโตนกี่โมลต่อกิโลกรัมนะครับ อ่ะ ข้อนี้มาเขียนนะครับ ข้อนี้มาเขียนลองดู เขาบอกว่า เออมีอะซิโตนคือ ซี สาม เอช หก โอ ซี สาม เอช หก โอ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ในหนึ่ง ถูกไหมครับ ศูนย์จุดสอง ในหนึ่ง สมมุติว่า มีจุด ศูนย์จุดสอง โมลในหนึ่ง สารละลายนี้มีความเข้มข้น ในทีนี้มีเอทานอลเท่ากับ ศูนย์จุดแปด แป๊บนึงนะ ซี สอง เอช หก โอ ซี สอง เอช หก โอ ศูนย์จุดแปด ในหนึ่ง ถูกไหม อ่า ทีนี้เธอมาตีความหมายก่อน สมมติว่าครูให้มันมีสัก ครูให้มีสักสิบแล้วกันเนาะ สิบนะ ครูแปลงให้กลายเป็นสิบ คือถ้าตัวนี้มันมีสิบก็จะมีของอะซิโตนอยู่เท่ากับสองโมล แล้วก็มีของเอทานอลอยู่เท่ากับแปดโมล อ่ะ คิดอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ คิดต่อ ตัวนี้หนึ่งโมลมีค่าเท่ากับ สามสิบหก บวกหก บวก สิบหก แปด ทดหนึ่ง สี่ เป็นห้าสิบแปด อันนี้ห้าสิบแปด ห้าสิบแปด คือหนึ่งโมล แต่ถ้าเราต้องการให้เป็นสองโมล คือสมมติเอานะเนี่ย อันนี้คือสมมติเอา ก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยสิบหก กรัม อ่ะ คือมีหนึ่งร้อยสิบหก กรัม คือ ดับเบิลยู ทู นะ แล้วทีนี้ด้านล่างคือ W ทำก็เท่ากับ W ทำเท่ากับ ซี สอง ก็คือ ยี่สิบสี่ บวก หก บวก สิบหก สามสิบ เป็น สี่สิบหก สี่สิบหก ต่อหนึ่งโมล แต่เราต้องการคือ แปด โมล ก็เท่ากับ แปด หก สี่ แปด ใส่แปด ทดหก แปด สี่ สาม สอง เป็น สามสิบแปด สามร้อยแปดสิบแปด กรัม นะครับ สามร้อยแปดสิบแปด กรัม ทีนี้เวลาไปตั้งก็คือ โมลเท่ากับ ดับเบิลยู ทู คือ ห้าสิบแปด คูณสอง ก็ได้ อ่ะ โอเค คูณด้วย หนึ่งพัน ห้าสิบแปด คูณสอง คืออะไรครับ คือ หนึ่งหนึ่งหก ตัวนี้นี่แหละ หารด้วยมวลโมเลกุลของมันก็คือ ห้าสิบแปด คูณด้วยมวลตัวทำก็คือ สี่สิบหก คูณแปด สี่สิบหก คูณแปด คือ สามร้อยแปดสิบแปด นี่แหละลูก ห้าสิบแปด กับ ห้าสิบแปด ตัดกัน สอง ตัดกับ แปด เหลือ สี่ สี่ตัดนี้เหลือสองร้อยห้าสิบดังนั้นข้อนี้เหลือสองร้อยห้าสิบหารด้วยสี่สิบหกก็อยู่ที่ประมาณห้านิดนิดอยู่ที่ประมาณห้านิดนิดห้าเท่าไหร่โอต้องกดเครื่องคิดเลขต้องคูณมือเอานะเนี่ยนะครับอ่ะคำตอบคือ ห้าจุดสี่หก โมลนะครับอ่าข้อนี้จะคิดในลักษณะประมาณนี้นะครับถ้าให้มาในเศษส่วนโมลเด็กๆก็สมมุติเอาขึ้นมาเราสามารถสมมุติได้ภายใต้ขอบเขตของคำว่าเศษส่วนโมลต้องมีพื้นฐานด้วยว่ามันมาจากไหนนะครับสามารถสมมุติขึ้นมาได้เนาะพูดด้วยเรื่องการสมมุติก่อนครูจะรู้แน่ว่าโจทย์ข้อไหนสมมุติไม่สมมุติคือถ้าหนูเจอทางตันทางตันปุ๊บหนูอย่าเพิ่งไปโทษโจทย์ว่าเอ้ยเขาให้มาแค่นี้มันตันเลยอะเด็กๆก็พยายามที่จะดิ้นต่อว่าเอ้ยเจอโจทย์ข้อที่มันตันแล้วอะลองดิ้นลองสมมุติลองอะไรก็ได้ที่มันอ้างอิงพื้นฐานขึ้นมาพื้นฐานในสิ่งที่เรารู้รู้อะไรลองจับมาใส่จับมาใส่อันที่จับมาใส่ต้องมีประโยชน์แต่ถ้าไม่มีประโยชน์ก็ทำไปก่อนค่อยตัดทิ้งไปก็ได้นะครับเด็กๆก็จะได้ฝึกนะพอฝึกบ่อยๆเซนส์มันก็จะมานะครับดังนั้นตอนต่อไปไปเจอในข้อต่อไปนะข้อสองร้อยแปดสิบห้าพบกันในตอนต่อไปครับบ๊ายบาย